เดี๋ยวลองมาพูดคุยกันนะคะกับครูหยุยวัลลภ ตังคณานุรักษ์ค่ะสวัสดีค่ะครูหยุยคะ
ครับสวัสดีครับ
ครูหยุยคะ
สวัสดีครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเด็กถูกคุณครูทำร้ายในโรงเรียนมองว่าเกิดขึ้นจากระบบภายในโรงเรียนหรือเกิดขึ้นจากระบบการศึกษาของประเทศไทยคะ
ความจริงมันเป็นเรื่องตัวบุคคลนะ
ค่ะ
เรื่องตัวบุคคลเพราะถ้าพูดถึงระบบทั้งหมดเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องทำร้ายเด็กทุกโรงเรียนอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องตัวบุคคลซึ่งตัวบุคคลเนี่ยมันก็อยู่ในทุกสถาบัน
ค่ะ
หลักเช่นโรงเรียนก็มีบ้านก็มี
ค่ะ
ถูกไหมบ้านก็มีเนี่ยแล้วในโรงเรียนก็จำแนกเป็นเอกชนกับรัฐด้วย
ค่ะ
หรือแม้กระทั่ง
อ่า
ศูนย์เด็กเล็กของท้องถิ่นเนี่ย <coughs> มันขึ้นที่คน
ค่ะ
ใช่ไหมครับเขาจึง
ค่ะ
เพราะเหตุเขาจึงขึ้นที่คนเขาจึงพยายามที่จะ ทำสองเรื่องคือหนึ่งจัดระบบ ในการดูแลไม่ให้คนเนี่ย ไปทำร้ายกับสองเตรียมคน ที่มีพฤติกรรมที่พร้อมที่จะดูแลคนโดยไม่ไปทำร้ายคน เขาทำสองอย่างคู่กัน
ค่ะเกิดขึ้นที่ตัวบุคคลก็จริงค่ะแต่ว่าเท่าที่เราเห็นเนี่ยสารสาสน์วิเทศที่ราชพฤกษ์หลายคนสิคะครูหยุย
ใช่ไหมทีนี้ ฮะ ครับ ครับ ใช่ครับใช่ก็เกิดที่คนแล้วไอ้เกิดที่คนเนี่ยถ้าเรา <coughs> ลบภาพสารสาสน์ออกจากศีรษะเราก่อนนะ
ค่ะ
จากความคิดเราก่อนเนี่ยมันจะมีการทำร้ายเด็กหนึ่งในโรงเรียนเช่นก่อนหน้านี้ก็มีเด็กนิ้วขาดในโรงเรียนรัฐแห่งหนึ่งเห็นไหม
อ่ะ
ที่ยังถกเถียงกันว่าครูปิดประตูกระแทกใส่หรืออะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ใช่ไหมหรือก่อนหน้านู้นก็มีครูทำร้ายเด็กอย่างหนักถีบเด็กตบเด็กอะไรเงี้ย นึกออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่เรื่องสารสาสน์เนี่ยมันมีกล้องให้เห็นไง แต่ไอ้ที่ต่างๆทั่วไปที่พูดไม่มีกล้อง เราจึงไม่เห็นไง
อืม ค่ะ
ว่าที่อื่นมีหรือไม่ฉะนั้นที่ผมพูดว่าเรื่องระบบกับเรื่องผลิตเนี่ยมันสองอย่าง
ค่ะ อ่า
เช่น ระบบเนี่ย <coughs> ก็จะเช่นเอกชนให้สช.ดูแล ก็กลับมาว่าสช.เนี่ยดูแลอะไรบ้าง
ค่ะ
สช.ยังหนักในเรื่องการดูองค์ประกอบที่เป็นกายภาพเป็นหลัก
ค่ะ
เช่นมีห้องเรียนกี่ห้องเรียนสัดส่วนครูกับเด็กเป็นเท่าไหร่ครูมีใบประกอบวิชาชีพครูหรือไม่เขาเรียกดูองค์ประกอบกายภาพ
ค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งยังไม่สามารถจะไปดูถึงการเลือกครูเข้ามาในโรงเรียนซึ่งอันนี้เราดูไม่ได้ก็ต้องให้ผู้บริหารโรงเรียนเขาดูในการเลือกครูเองที่จะเข้ามาแต่เรื่องเลือกครูก็เลือกตามเกณฑ์ที่ว่าไง
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ที่ก็ตกใจคือสารสาสน์เป็นโรงเรียนเอกชน ที่ใช้งบเยอะกำไรเยอะ แต่กลับ ลงทุนเรื่องครูน้อย
อ่า
เอาอย่างนั้นดีกว่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มันควรจะเลือกครูที่วุฒิภาวะมากกว่านี้ มันก็สะท้อนระบบได้เลยถ้าพูดอย่างนี้ เพราะว่า คุณสังเกตสิ ระบบเขาบอกว่าในประเทศที่เจริญแล้วเช่นญี่ปุ่นหรือนิวซีแลนด์ที่ก็จัดการศึกษาดีๆเนี่ยหรือฟินแลนด์เนี่ย
อ่า
เด็กที่อยู่ในประถมวัยกับประถมเนี่ยเขาจะเลือกครูที่มีคุณภาพมากจ้างแพง
ค่ะ
ของเราเนี่ย เด็กยิ่งเล็กยิ่งเอาคนจ้างถูกไปดูแล
ใช่
เราทำตรงข้ามไง อันนี้ที่เราพลาดมาตลอดฉะนั้นขณะนี้สิ่งที่เราเห็นภาพลักษณ์ที่ดีของท้องถิ่นในขณะที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่เขามีศูนย์เด็กปฐมวัยเขารับคนจบปฐมวัยปริญญาตรี ไปดูแลมากขึ้นในสัดส่วนที่น่าพอใจ แต่มันจึงตกใจว่าโรงเรียนเอกชนที่มีเงินว่ากลับจ้างเด็กม.6 เนี่ยไปดูแลซึ่งมันไม่ได้
อืม ค่ะ
นั่นมันเป็นเรื่องของการลงทุนและมีวิสัยทัศน์เท่าไหร่นั้นสช.จะต้องลงไปดูบังคับตามเกณฑ์จริงๆว่าสัดส่วนครูกับเด็กเป็นยังไงในโรงเรียนเอกชนทั้งประเทศนะ
ค่ะ
และคูณความรู้ปฐมวัยมีครูลักษณะนี้กี่คนพอหรือไม่พออันนี้ต้องสติ๊กครับนั้นมันต้องย้อนกลับไปว่ากระทรวงเองก็
ค่ะ
ดูแลแย่เหมือนกันนี่พูดตรงไปตรงมา
ค่ะ
มันต้องกลับไปต่อว่าหน่วยงานที่ดูแลด้วยเพราะคุณปล่อยปละละเลยมาก
ค่ะ
อย่างนี้ด้วยครับต้องไปดูคู่กันแบบนี้ครับ
ค่ะคือถ้าเกิดว่า ดูณเวลานี้แยกกันออกมากระทรวงศึกษาธิการ1 2 3 4ควรทำอะไรแล้วก็สชควรทำอะไร1
ครับ ครับ
2 3 4อย่างเงี้ยค่ะ
คือกระทรวงเนี่ยมีหน้าที่กำกับในเชิงนโยบาย ซึ่งจะมีหน่วยรับผิดชอบนโยบายประเทศคือสช.
อ่า
นั้นถ้าเอกชนงานนี้ต้องสช.ต้องพุ่งเป้าที่สช.เป็นหลัก
ค่ะ
ที่จะต้องดูเอกชนทั้งประเทศเลยคือต้องตรวจอย่างหนักเพราะคุณก็มีผู้ตรวจกระทรวงอยู่ผู้ตรวจของสช.อยู่ต้องตรวจอย่างหนัก
ค่ะ
อย่างน้อยตรวจในเชิงเอกสารก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเพิ่มอุปกรณ์บางตัวเข้าไปอันนี้คือหลักของสช.แต่ถ้าโรงเรียนทั้งประเทศอันนี้ของกระทรวงละสปท.ต้องมาดูแลโรงเรียนตัวเองแล้วนะซึ่งผมเคยพูดว่ามันต้องดูแล3เรื่องคู่กัน1ดูแลครูเป็นเรื่องใหญ่2จะต้องดูแลระบบเขาเรียกระบบสวัสดิการที่มี
ค่ะ
เช่นอาหารกลางวันที่ให้นมที่ให้เนี่ยมันขาดคุณภาพไหมมันท้องเสียไหมมันโกงเด็กไหมอะไรเงี้ยมันที่เคยมีข่าวนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
กับ3เรื่องเครื่องเล่นเด็ก เพราะอันเนี้ยหลายคนไม่รู้เครื่องเล่นที่มันหมดสภาพเล่นแล้วเหล็กมันแทงเด็กทะลุสมองทะลุขาอย่างเงี้ยเยอะแยะหมดเลยหรือไฟช็อตตายขณะดื่มน้ำอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ไอ้พวกเนี้ยไม่มีการตรวจเลยพอเกิดเหตุทีเนี่ยก็จะมาร้องกันเหมือนกับรถตู้อย่างเงี้ยเป็นต้นค้างเป็นรถตู้นี่คือระบบของการดูแลทั้ง3เรื่องก็ต้องดูคู่กันทั้งหมดเลยทั้ง
ค่ะ
โรงเรียนรัฐโรงเรียนเอกชน
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะแบบนี้นี่ในส่วนของสมาชิกวุฒิสภาเองเห็นปัญหาแบบนี้แล้วจะมีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ข้อมูลมาชี้แจงด้วยไหมคะ
ครับ ในวันที่ผมไปที่โรงเรียนสารสาสน์ก็ได้คุยรัฐมนตรีช่วย <coughs> ก็เรียนท่านบอกว่าเนี่ย ผมมาในฐานะกำกับการบริหารการแผ่นดินนะก็ฝากท่านไปดู 3-4 เรื่องที่ว่าท่านก็รับไป จะกำชับเนี่ยก็เป็นหลักที่เราสามารถกำกับบริหารการแผ่นดินได้
ค่ะ
แล้วเราก็จะทำไปเรื่องไปถึงโรงเรียนทั้งประเทศละ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะกลับไปสู่โรงเรียนของรัฐแล้วเพราะว่าโรงเรียนของรัฐก็มีคนร้องมาเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อใช่
แต่เพียงแต่ไม่เป็นข่าวนะเราก็จะกำลังไปตามอยู่ว่าระบบคุณวางไงอันนี้ก็ต้องรู้ทั้งระบบอ่ะ แต่เอกชนมันเจอจังๆก็ว่าไปก่อนส่วนของรัฐก็ต้องดูเป็นระบบอีกทีครับผม
ค่ะ ค่ะแต่ว่าในเบื้องต้นนี่คือได้พูดคุยหารือกัน
ครับ คุยแล้ว
เรียบร้อยนะคะ
แต่ตอนนี้ที่ผมทราบคือทางสช.ก็สั่งการหนักให้ดูโรงเรียนเอกชนทั้งประเทศละ
ค่ะ
นะฮะครับผม
ค่ะเราเห็นปัญหาเยอะด้วยนอกเหนือจากการทำร้ายร่างกายเด็กนะคะเดี๋ยวคงจะได้คุยกันในเรื่องของแนวทางในการแก้ไขละเอียดในโอกาสต่อไปนะคะครูหยุยวันนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ